สวัสดีค่ะ บ่าวอุ๊ดสาวพรวันนี้นะคะ ไปทำเมนูง่ายๆกันทอดหัวกุ้งค่ะ ปกติแล้วเวลาเราทำเมนูกุ้งเนี่ยส่วนมากหัวกุ้งเราจะทิ้งเปล่าเนาะแต่วันนี้เราจะเอาหัวกุ้งมาทอด เป็นกับแกล้ม เป็นกับข้าว กินกับอะไรก็ได้ค่ะ อร่อย ล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วก็ตัดหัวกุ้งออกเลยนะคะ ตัดหนวดทิ้งไป ก็จะได้เป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เพื่อความนัวค่ะ เติมผงปรุงลงไปหน่อยหรือว่าใครจะใส่แค่เกลือก็ได้นะคะ เพิ่มความกรอบให้กับหัวกุ้งนะคะ เราจะมาชุบกับแป้งทอดนะคะ เอานิดหน่อยพอประมาณ ทอดให้กรอบนะคะ กรอบแล้วก็ตักขึ้นได้เลยจ้ะ น้ำมันพืชเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เอาพอประมาณ เราก็ใช้วิธีการคนๆไปเรื่อยๆ เหมือนเราคั่วอะไรสักอย่าง คั่วจนแบบมันแห้งมันกรอบตามที่เราพอใจนะคะ ทอดเสร็จแล้วจ้า ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เอาให้แบบกรอบๆ เวลาเคี้ยวไปแล้วดัง กรับกรับ เป็นไงจ๊ะ น่ากินใช่ไหมล่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ